Parasite ก็ say hi ทุกคนวันนี้เนี่ยผมอยู่ใน map ปรสิตนะครับนะ มันดูจากหน้าปกเกมแล้วมันก็น่าเล่นมากๆเลยนะ มียิงกันมีอะไรกันโอ้โหแล้วบอกเลยว่าปรสิตเดี๋ยวนี้นี่มีทั้งหนังทั้งซีรีส์นะ Roblox นี่ก็ <laughs> มาหมดนะครับนะมีอะไรฮิตฮิตมีเกมอะไร Roblox มีหมดนะครับนะ ไม่ต้องไปหาเล่นที่ไหนเลยนะ <laughs> คุณเล่นได้ฟรีใน Roblox นะครับนะมาเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าว่าปรสิตในนี้จะเป็นยังไงนะมันจะตัวเหลี่ยมแค่ไหนนะเอาละตอนนี้ก็กำลัง generate map อยู่นะ ทุกคนนี่พร้อมเพรียงนะ ทีมงานคุณภาพหรือเปล่าครับเนี่ยเตรียมพร้อมกันมาสุดๆเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เฮ้ยเราต้องไปอะไรเนี่ย destroy the engine เหรอ ต้องไปจัดการกับเอ่อพลังงานเหรอครับ อืมในยานยานนี้ใช่ไหมมันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ ตามเพื่อนไปฮะตามเพื่อนไป เราจะไม่อยู่คนเดียวเด็ดขาดนะ แหมใครอยู่หลังท้ายแล้วก็อาจจะแย่ได้วอหนึ่งเรียกวอสอง ตอนนี้ดูมีแบบว่าผนังพังผืดอะไรแปลกๆนะ โอ้โหเริ่มจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหรีบไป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 ทีมงานทีมงานมากันเต็มมากันเต็ม มากันเป็นแกงแกงแกง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ หืมไม่ใช่ไม่ใช่มันเหมือนจะเป็นสปอร์ของมันนะเป็นไข่จะฟักตัวว่ะ <laughs> แม่งกูไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาอะ เฮ้ยไหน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 มีเหรอเฮ้ยมึงยิงมั่วไปเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่ไง มีจริงมีจริง มีจริงเพื่อนเฮ้ยมันมีจริงนะเฮ้ย ช่วยกูด้วย <laughs> ไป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  นี่กด E อะไรก็ไม่รู้ฮะเก็บอะไรมาไม่รู้ไปก่อนแล้วเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย what เพื่อนนี่ตัวอะไรเพื่อน ดอน เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะ ทำไมเราเหลือกันแค่สองคนน่ะ เฮ้ยมันตามมามันตามมาเฮ้ย มันตามมาพ่อหนุ่มโอ้โหและและเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนกูหมดกระสุนกูหมด เฮ้ยเดี๋ยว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 เปิดปิดด้วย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  เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนยิงมาดิเพื่อนเอ้ย no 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 โอ้โหโอ้ โอ้ เพื่อนบอกว่า robot เราไม่สามารถฆ่ามันได้ จริงอ่ะ อันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ย ไม่รู้ฮะ detonator ระเบิดอะวะตอนนี้ของแม่งเต็มตัวกูไปหมดเลยแต่กระสุนไม่มีนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ กด E เก็บขึ้นมาก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 อื้อหือ item แม่งเยอะมากฮะ <laughs> กูถือ lightsaber มาแล้วโอ้โหตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้รูปปรสิตตรงนี้จะขึ้นว่าสิบแล้วนะเนี่ยโอ้โหท่ามันจะเยอะแล้วว่ะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโหโหเดี๋ยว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 เชียร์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 เดี๋ยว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 เปิดประตูเฮ้ย No no โอ้ no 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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยหลังเข้า โอ้โหมึงเห็นปะเนี่ยเฮ้ยถามจริง ชิบหายแล้วเปิดประตูให้เพื่อนดี <laughs> ไม่เอาแล้ว กูไปแล้ว ไอ้เชี่ยไอ้เพื่อนกูโดนแดกแล้ว ไป แอบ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 มึงเข้ามาดิ เฮ้ยอ๋อ อ๋อ no no <laughs> นี่ฟาดแม่งเลยฟาดแม่งเลยอื้ออื้ออื้ออ้า no เชี่ยโดนกินไอ้คือตอนนี้เราเราต้องไปล่าคนต้องไปล่าคนว้าว
Meanwhile.
อุ้ยโอเคเกิดแล้วอือมากันเป็นแก๊งเลยมึงเอ้ยเร็ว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  ไอ้พวกมนุษย์อยู่ไหนโอ้ยแดงแดงนั่นแดงแดงนั่นรีบไปฮะรีบไปรีบไปรีบไป go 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 เสียงปืนใกล้เข้ามาแล้วว่ะ ว่าอยู่ข้างหน้านี้แหละ โอ้ยเจอแล้ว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  บุกแม่งเลยงื้อ อื้อ <laughs> ไอ้เชี่ยมันยิงแรงมาก นี่เกิดแม่งตรงนี้เลยโอ้โหมันได้เหรอวะเนี่ย อือหือ โอ้โหตัวตัวผมเป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ เอาเกิดตรงไหนอีกฮะเกิดตรงไหนอีกโอ้ย คนแม่งวุ่นวายอ่ะกูบอกเลยว้าววุ่นนะฮะ ไปไล่กันไปต่อพวกไอ้เชี่ยผมว่าเล่นเป็นปรสิตเนี่ยแม่งมันกว่าเยอะเลยว่ะนี่นี่นี่มาแล้วจุกจุกจุกซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวามาอือเจือน งับ นี่โดนโดนไอ้นั่นโดนโดน โดนกิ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 น <laughs> นี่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 ไอไอจุดแดงแดงจุดแดงแดงมันยังอยู่ฮะมันยังอยู่มันยังเดินอยู่โอ้ยเอาอะไรไปรอดวะมึงดูจำนวนปรสิตแต่มึงนับที่กี่ตีน เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูเฮ้ยมึงเปิดทีละคน <laughs> ปรสิตแม่งแย่งกันเปิดเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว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  มาดิมึงมาดิกูมาแล้ว เฮ้ยกัดมันกัดมัน โอ้โห โอ้โหโดนไปโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งอื้ออื้ออีกตัวนึงกัดกัด กัด อืม เรียบร้อยครับโอ้โห infected win <laughs> ไอ้เชี่ย มึงโหดร้ายมาก
Five minutes later.
เอาแล้วทุกคนเราก็กลับมากันอีกรอบนะโอ้โหรอบนี้ผมซื้อ เอส เอ็ม จี มาด้วยนะเราต้องอยู่นานๆหน่อยถึงแม้ว่าผมอยากจะเล่นเป็นปรสิตก็ตามนะ <laughs> กูแอบไปไปโดนมันกัดก่อนเลยได้ไหมเนี่ยตามเพื่อนๆไปเหมือนเดิมฮะอุ๊ยอะไรอ่ะโอ้ยอันนี้เราต้องการระเบิดป่ะใช่ไหมมีใครซื้อมาบ้างไหมอ่ะแย่แล้วว่ะทีมงานไม่มีระเบิดว่ะ <laughs> ทำไงวะโอ้โหไปหาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเชี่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 ยมันมาแล้วเหรอ ไอ้เชี่ยมึงมาไวไปมึงมาไวไป โอ้โหเดี๋ยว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 เอาแต่หัววันเลยเหรอวะ โอเคฮะมีคนเหมือนจะแปะไปแล้วนี่ไงเรียบร้อยบึ้มยังอะ เพื่อนเพื่อนบึ้มยังเพื่อนยิงมันได้ไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมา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  มีตัวจีตัวจ้อยมาฮะตัวจีตัวจ้อยมาฮะโอ้ยระวังระวังระวังผมออกมาเฝ้ากันดีกว่านะ อุ้ยมาเหรอมาเหรอ อืมไอไอตัวจ้อยตัวจ้อยตัวจ้อยไม่เท่าไรตัวนี้ไม่เท่าไรชิวชิวชิว นี่มีมีตัวข้างบนโอ้โหมันคลอดมันคลอดลูกโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนเฮ้ย หืมใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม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 ยิงเข้าไปฮะยิงเข้าไปฮะหืมห้องนี้นี่แม่งอะไรวะเนี่ย โอ้ยเขาเขาบอกให้รีบออกฮะเพราะว่าอาจจะไม่มีอากาศหายใจชิบหายละผมว่าผมออกออกจากห้องนี้ก่อนดีกว่าไม่งั้นตายไม่งั้นตายเราไม่มีหน้ากากอะใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะเราไม่มีหน้ากากครับ ต้องออกก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งมาอีกแล้วเฮ้ย อย่าแล้วอย่าแล้วโอ้ยมันมาอีก โอ้ยเชี่ย ผมกำลังจะแย่ผมกำลังจะแย่ mayday mayday โอเคข้างในเปิดแล้วฮะข้างในเปิดแล้วฮะไป sector สามต่อรีบวิ่งรีบวิ่ง ชืบชืบชืบเล่นรอบสองนี้พอพอจะรู้เรื่องขึ้นนะไอ้หือตัวจี๊ดตัวจ้อยอ้อยหือกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บตอนเนี้ย <laughs> เอาโหตรงนี้ก็ต้องการไอ้ detonator ระเบิดฮะระเบิดมีใครมีเนี่ยเฮ้ยโอ้ย ดูหัวมัน เชี่ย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 เดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนเบาเบา ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้ยเกือบแย่เกือบแย่เกือบแย่แม่งโคตรอันตรายเลยฮะตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห no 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 ช่วยกูด้วยเฮ้ย <laughs> holy shit <laughs> กูตายครับ เอาละพวกมึงเป็นศัตรูกับกูแล้ว <laughs> อ้าว นี่ตบตบตบไปอีก ตบไปอีก ตบไปอีก นี่แตกไปตัวหนึ่งแตกไปตัวหนึ่ง <laughs> ไอหูแมวโอเคไอพวกมนุษย์น่าจะอยู่ sector สามใช่ไหมกำลังจะเปิดสี่ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนะเราต้องเร่งกลับไปที่เดิมคือเท่าที่ดูในแผนที่เนี่ยผมจะต้องไปบรรจบกับไอเส้นทางสีเขียวให้ได้
Meanwhile.
เฮ้ยโอเคนี่ไงเจอทางแล้วฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยรอก่อนอย่าเพิ่งปิด อะชืบนี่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  อ่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละข้างหน้านั่นแหละ โอ้ยนี่ไงมันติดกันอยู่ตรงนี้ฮะตรงนี้มันยังไม่ได้เปิดเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้แม่งมีปืนไฟแม่งมีปืนไฟเฮ้ยกูเข้าเลย มา อืม แม่งยิงทีเดียวตายห่ามเลยครับมันเปิด sector four แล้วฮะ ต่อไปมันจะหาคีย์การ์ด พวกเรา let's go อุ้ยไหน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 นี่เหรอโดนมึงตายนี่จบฮะไอตัวสุดท้าย โอ้โห มันจะมีสักรอบไหมว่าที่มนุษย์ win เนี่ย